สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับ กับคลิปนี้นะครับก็เป็น One Day Trip EP ที่ 5 นะครับ แล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อช่องใหม่เป็นหมูบินไรเดอร์นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพาไปเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำทับลานนะครับ เป็น one day trip เที่ยวใกล้บ้านนะครับ ระยะทางก็ประมาณ 80 กิโลเมตรนะครับ จากจังหวัดสระแก้วนะครับ มุ่งหน้าสู่ทับลาน เป็นเขตของอำเภอนาดีนะครับ วันนี้ก็ฟ้าครึ้ม น่าจะมีฝนนะครับ วันนี้ ออกมาลำเดียวนะครับ ผ่านเส้นนี้เดี๋ยวแปะแผนที่ไว้ให้นะครับ เป็นเส้นที่ผ่านเฉียดทางห้วยสมงนะครับ เพื่อไปตัดกับ 304 ที่ทุ่งโพนะครับ อันนี้คือถนน 304 นะครับ ช่วงที่จะเข้าอุโมงค์ทับลานนะครับ เวลาขึ้นมาเส้นนี้ก็ต้องผ่านอุโมงค์ตรงนี้ประจำนะครับ ขับขี่กันด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ เป็นอุโมงค์2ตอนนะครับ ก็มีตอนที่1แล้วก็ตอนที่2เดี๋ยวออกจากอุโมงค์ไปแล้วก็จะวิ่งไปถึงปตท.ทับลานนะครับ แล้วก็ไปยูเทิร์นกลับมานะครับ ยูเทิร์นตรงปตท.ทับลานตรงหน้าอุทยานนะครับ เพื่อเลี้ยวกลับ บรรยากาศดีนะครับ วันนี้แต่คาดว่าน่าจะเจอฝนแน่ๆนะครับ สังเกตทางเลี้ยวเข้านะครับ ถ้าท่านใดจะมาก็ดูใน Google Map ก็ได้นะครับ อ่างเก็บน้ำทับลานนะครับ one day trip เที่ยวใกล้ๆบ้านนะครับ ถนนที่เข้ามาก็บรรยากาศดีนะครับ ข้างในถ้าจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนแถวนี้นะครับ เพราะว่ามีผู้ที่มาท่องเที่ยวมาพักผ่อนเป็นชาวบ้านแถวนี้แล้วก็ท่านที่ผ่านมานะครับ ตรงข้างหน้านี้ก็เป็นสันเขื่อนนะครับ อ่างเก็บน้ำวันนี้คนก็มีประปรายนะครับ เพราะว่าฝนกำลังจะมานะครับ โอ้ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นที่สนุกสนานของเด็กๆนะครับสำหรับบรรยากาศแบบนี้นะครับ มีน้ำไหลเป็นสไลเดอร์ด้วยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ทางด้านตรงข้ามก็เป็นภูเขาล้อมรอบนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ เป็นความสุขของเด็กๆเขาแหละนะครับ ผู้ใหญ่ก็มาพักผ่อนหย่อนใจกันในช่วงเย็นๆนะครับ หรือว่าจะเป็น วันหยุดนะครับ ที่นี่จะมีแม่ค้าขายอาหารเครื่องดื่มนะครับ เป็นรถเข็นนะครับ ก็ ใช้บริการครับท่านใดที่มาเที่ยว ก็พอได้มีอาหารมีน้ำดื่มนะครับ บรรยากาศของวันนี้คาดว่าต้องเจอฝนแน่ๆนะครับ เป็นวันหยุด อีกหนึ่งวันที่เที่ยวใกล้บ้านนะครับ ก็นำมาฝากเพื่อนๆฝากช่องไว้ด้วยนะครับ กับช่อง หมูบินไรเดอร์นะครับ เปลี่ยนชื่อช่อง หลายช่องแล้วนะครับ ยอดผู้ติดตามยังไม่ถึงพันกับเขาสักที แต่ก็ทำไปให้ เป็นแนวทางสำหรับท่านที่ ยังไม่เคยมาในสถานที่ แตกต่างกันนะครับ ก็แนะนำกันนะครับ ถ้ามีการจัดการระบบเพิ่มอีกสักหน่อยก็น่าจะเป็น บรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามกว่านี้หน่อยนะครับ นั่นก็เป็นร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าก็คงจะเป็น คนแถวนี้นะครับนะ การอยู่กับธรรมชาตินะครับ ก็ได้ความสุขความสดชื่นนะครับ รับโอโซนออกซิเจน วันนี้คาดว่าน่าจะเปียกฝนแหละนะครับ ไม่น่าจะกลับทัน ได้แล้วก็เป็นอย่างที่คาดหวังนะครับ กับสายฝนที่โปรยปลายลงมา เที่ยวในฤดูปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็เป็นเช่นนี้นะครับ รีวิวถ่ายให้ดูกันท่ามกลางสายฝนไปเลยนะครับ บรรยากาศเช่นนี้นะครับ ก็ คงจะชุ่มชื้นในอีกสไตล์หนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีฝนมาในช่วงของอากาศดีๆ ก็คงจะ รับลมชมวิวได้ไม่ใช่น้อยนะครับ เป็น one day trip นะครับ เที่ยวใกล้บ้าน ผมออกจากสระแก้วนะครับ มาถึงที่นี่ก็ประมาณ 80 กิโลเมตรนะครับ ฝากติดตามช่องหมูบินไรเดอร์ด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขทุกๆท่านกับการใช้ชีวิต และการเดินทาง สำหรับสถานที่แห่งนี้ก็คือ อ่างเก็บน้ำทับลาน อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ฝากติดตามช่องและ EP ต่อๆไปด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ